ยามเช้าๆบรรยากาศเย็นมากกว่านี้เพื่อนๆ นะ อันนี้มาเก็บมะกอกให้หน่อยเนาะมะกอกมะกอกไม่ มันจะหมดฤดูแล้วล่ะเนาะมันจะหมด เหลือต้นเดียวเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยตอนเนี้ย มันยังไม่สุกนะเนี่ย ได้ไม่ประมาณ เก็บแต่เมื่อวานรอบหนึ่ง <laughs> เริ่มมาเก็บอีกรอบหนึ่งเนี่ยตอนนี้ นี่ มะกอกครับผม เอาไปให้ใส่ส้มตำนะส้มตำ มีออเดอร์เขาสั่งให้บอกให้เก็บให้หน่อยเอาไม่ว่ากันเนาะเพื่อน มันหาไม่ค่อยมีแถบนี้หมดมันหมดแล้วมันหล่นแต่ก่อนเยอะ มันเหลือไม่กี่ต้นนะต้นนี้ก็ ต้นเล็กนะมันก็เลยไม่ค่อยหล่น นะหรือว่าคนเก็บเยอะเพราะว่ามัน เป็นทางไปโรงเรียนไปกลับไปกลับเนี่ยนะ ทางโรงเรียนตชดนะเด็กจาก โรงเรียนนี่เขาก็มาเรียนทางนี้แล้วเขาก็ ผ่านมาผ่านไปผู้ปกครองเขาก็เก็บ นะเก็บไป รู้สึกว่า <laughs> หนาวนะวันนี้หนาว เมื่อเช้า 16 องศานะครับผมนะมันก็เลยอากาศ เย็นไปหน่อย นะ ตามทางครับผมทางตามท้องไร่ท้องนาทุกวันนี้เจริญขนาดนี้นะครับผม ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> นะ เป็นทางที่ สะดวกสบายนะในยุคนี้ เมื่อสมัยหลายปีก่อนตรงนี้เป็นเหมือนกับคลองเลยแหละนะ เป็นทางเกวียนเนาะทางเกวียนดินทรายมันก็จะ น้ำจะไหลช่วงนี้น้ำจะไหล เย็นๆ นะฮะจับปูจับปลาเมื่อก่อนเนี่ยทางเนี่ยทุกวันนี้มันเป็น เขาสร้างเป็นถนนเรียบร้อยนะสวยงาม คล่อง <laughs> นะไปที่ช่องจอมแป๊บเดียวถึงนะไม่เหมือนเมื่อก่อน เดินกันเกือบ 4-5 ชั่วโมง <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณสัก30 นาทีนะ แต่ก่อนมันทางรถเลี้ยว ไปตามคันนาต่างๆตาม ทางที่ เป็นทางธรรมชาติเมื่อก่อนเนาะเป็นน้ำบ้างเป็นโคลนบ้างเป็นดินทรายบ้างเนี่ยแต่เนี้ย นะทุกวันนี้สะดวกแล้ว นะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ